<sighs> ท้อครับ ใช่ครับ ตามชื่อคลิปนั่นเลยครับ ผมท้อครับ จริงๆแล้วผมอิจฉาช่องที่มีคนมาดูไม่ว่างานเขาจะห่วยหรือว่าดีแค่ไหนก็ตาม แต่สำหรับผมแล้วถึงแม้ว่างานผมจะดีหรือว่าห่วยมันก็ไม่มีคนมาดูอยู่ดี ฉะนั้นผมเลยค่อนข้างที่จะท้อและไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำคลิปมากเท่าไหร่นัก และในทุกครั้งที่ผมทำคลิป ผมก็มักจะหวังว่าจะมีคนมาดูแล้วก็ชอบมัน ผมจึงค่อนข้างที่จะคาดหวังในแต่ละคลิปมาก แต่สุดท้ายมันก็แทบจะไม่มีคนดูเลย แต่แล้วยังไงล่ะ ถึงแม้ว่าจะมีคนดูคลิปผมแค่คนเดียวก็ตาม ผมก็ยังจะทำมันอยู่ดีนั่นแหละ ตราบใดที่ยังมีคนดู ฉะนั้นผมเลยอยากจะขอบคุณคนที่ติดตามผมจริงๆ แล้วดูคลิปผมทุกคลิป ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ บายยา See ya.
If only you'd be mine. Don't you lose sight of what you want. Care about the simple things in life.